สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการวิเคราะห์กลุ่มของข้อมูลหรือ Cluster Analysis บน Microsoft Machine Learning Studio กันนะคะ การวิเคราะห์กลุ่มของข้อมูลคือการแบ่งกลุ่มข้อมูลเช่นคน สัตว์ สิ่งของออกเป็น 2 กลุ่มเป็นอย่างน้อยค่ะ โดยให้สิ่งที่มีลักษณะเหมือนกันหรือคล้ายกันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน และสิ่งที่มีลักษณะต่างกันก็จะอยู่ในกลุ่มที่ต่างกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการจัดกลุ่มนักเรียนตามผลการเรียนหรือระดับ IQ นะคะ เพื่อช่วยในการหาวิธีการสอนให้เหมาะสมสำหรับนักเรียนแต่ละกลุ่ม หรือจะเป็นการจัดกลุ่มคนไข้ตามความรุนแรงของโรค หรือจะเป็นการแบ่งลูกค้าตามพฤติกรรมการซื้อสินค้าหรือข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เพื่อช่วยในการวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดค่ะ โดยเทคนิคที่เราจะหยิบมาสอนในวันนี้นะคะ มีอยู่ 2 วิธีการค่ะ คือการจำแนกกลุ่มแบบ K-means Clustering และ Hierarchical Clustering ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องนำข้อมูลที่จะใช้ในการวิเคราะห์เข้าก่อนค่ะ โดยไปที่แถบทางด้านซ้ายนะคะ ภายใต้คำว่า Save Dataset ค่ะ My Dataset แล้วก็ลากโมดูล Data ที่เราจะใช้มาวางบน Workspace ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราสามารถดูข้อมูลได้ค่ะ โดยการคลิกขวาที่โหนดส่งออกข้อมูล แล้วเลือก Visualize นะคะ ค่ะ เราจะเห็นตารางข้อมูลของเรานะคะ ซึ่งข้อมูลวันนี้เป็นข้อมูลของลูกค้าในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งค่ะ มีจำนวนอยู่ 200 โลหรือ 200 คนนะคะ และมีอยู่ 5 ตัวแปรค่ะ โดยตัวแปรแรกนะคะคือ Customer ID หรือ ID ของลูกค้าค่ะ คอลัมน์ที่ 2 นะคะ คือเพศของลูกค้าค่ะ ซึ่งมี feature type เป็น string นะคะ ส่วนคอลัมน์ที่ 3 ค่ะ คืออายุของลูกค้า มี feature type เป็น numeric ค่ะ ต่อไปนะคะ คอลัมน์ที่ 4 ค่ะ เป็นรายได้ประจำปีของลูกค้าค่ะ มี feature type เป็น numeric เช่นกันค่ะ ส่วนคอลัมน์สุดท้ายนะคะ เป็นคะแนนที่ห้างสรรพสินค้ากำหนดตามพฤติกรรมของลูกค้าและลักษณะการใช้จ่ายค่ะ มี feature type เป็น numeric เช่นกันค่ะ เรามาเริ่มต้นด้วยวิธีการ K-means ก่อนนะคะ ซึ่งวิธีการนี้จะเป็นการแบ่งกลุ่มออกเป็น K กลุ่มค่ะ โดยมีข้อจำกัดให้ใช้กับตัวแปรที่เป็นเชิงปริมาณเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องตัดตัวแปรบางตัว หรือว่าตัดตัวแปรเพศออกไปนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาเลือกที่แถบซ้ายค่ะ เห็นคำว่า Data Transformation นะคะ เลือก Manipulation ค่ะ แล้วก็ลากโมดูลที่ชื่อว่า Select Column in Dataset ออกมานะคะ จากนั้นค่ะเราจะลากเส้นเชื่อมระหว่าง 2 โมดูลนี้เข้าด้วยกันค่ะ โดยการกดค้างตรงโหนดข้อมูลส่งออกนะคะ ลากลงมาเป็นข้อมูลขาเข้าของ Select Column in Dataset ค่ะ จากนั้นให้กดเลือกตัวแปรนะคะ โดยตัวแปรที่เราจะใช้นะคะ ได้แก่ตัวแปรอายุ รายได้ และก็คะแนนค่ะ ติ๊กถูกนะคะ แล้วก็ลองกดรันดูค่ะ ค่ะ เมื่อรันเสร็จแล้วนะคะ จะปรากฏเครื่องหมายถูก ลองกด Visualize ที่ข้อมูลขาออกของ Select Column in Dataset ดูค่ะ ค่ะ ก็จะพบว่าบางตัวแปรได้ถูกตัดไปแล้วนะคะ เหลืออยู่ 3 คอลัมน์ค่ะ เพื่อให้ง่ายในการจดจำนะคะ เราสามารถเพิ่มคอมเมนต์ที่กล่องโมดูลของเราได้ค่ะ โดยการคลิกขวาที่กล่องโมดูล แล้วก็เลือก Edit Comment ค่ะ หลังจากนั้นเราก็พิมพ์คอมเมนต์ที่เราต้องการลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะไปที่แถบด้านซ้ายค่ะ ภายใต้คำว่า Machine Learning นะคะ หลังจากนั้นก็มาดูที่คำว่า Model ค่ะ แล้วก็เลือก Clustering ค่ะ ลากโมดูลที่ชื่อว่า K-means Clustering ออกมานะคะ ค่ะ มาที่แถบด้านขวานะคะ เราจะสามารถเซตพารามิเตอร์ของเราเองได้ค่ะ ในที่นี้นะคะ เราจะเลือก Create Trainer Mode นะคะ เป็น Single Parameter Number of Centroid นะคะ คือจำนวนกลุ่มที่เราต้องการจะแบ่งนะคะ ในที่นี้เรากำหนดให้เป็น 3 ละกันค่ะ Random Number Seed นะคะกำหนดให้เป็น 1 2 3 ค่ะ ในเลขตรงนี้นะคะ เราสามารถกำหนดเป็นเลขอะไรก็ได้ค่ะ เพื่อให้การสุ่มในทุกๆครั้งของเรายังคงเป็นเลขเดิมนะคะ Metric นะคะ เลือกเป็น Euclidean ค่ะ ซึ่งก็คือวิธีการคำนวณระยะห่างระหว่าง centroid กับจุดอื่นๆ ค่ะ ต่อไปนะคะคือจำนวนการวนซ้ำค่ะ ในที่นี้เราจะกำหนดให้มันวนซ้ำอยู่ 100 รอบค่ะ ส่วน Assign Label Mode นะคะ เลือกเป็น Ignore ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะค้นหาโมดูลที่ชื่อว่า Trend Clustering Model ค่ะ ลากโมดูลมาวางนะคะบน Workspace หลังจากนั้นเชื่อมระหว่าง K-means Clustering ค่ะ โดยเป็นลากโหนดส่งออกนะคะ เป็นข้อมูลขาเข้าที่ 1 ของ Trend Clustering Model ค่ะ แล้วก็ลากข้อมูลส่งออกจาก Select Column in Dataset นะคะ เป็นข้อมูลขาเข้าของโหนดที่ 2 ของ Trend Model ค่ะ กดเลือกคอลัมน์นะคะ เราจะเลือกคอลัมน์ทั้งหมดนะคะ หลังจากนั้นลองกดรันดูค่ะ เมื่อรันเสร็จแล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เราสามารถดูได้ด้วยการคลิกขวาที่ Trend Clustering Model โหนดที่ 2 ค่ะ แล้วก็เลือก Visualize ดูค่ะ ผลลัพธ์ก็จะแสดงออกมาในรูปแบบของกราฟนะคะ ที่แสดงการจัดกลุ่มของข้อมูลค่ะ ซึ่งข้อมูลที่ได้ไปตกอยู่พื้นที่ของสีอะไรนะคะ ข้อมูลก็จะอยู่ในกลุ่มของสีนั้นนั่นเองค่ะ หากเราต้องการดูว่าข้อมูลของเราไปอยู่กลุ่มไหนนะคะ เราสามารถดูด้วยการลากโมดูลที่ชื่อว่า Select Column in Dataset มาวางค่ะ และให้ข้อมูลโหนดที่ 2 ของ Trend Model นะคะ เป็นข้อมูลขาเข้าของ Select Column in Dataset ใหม่ที่เราลากมาวางค่ะ กดเลือกตัวแปรนะคะ เราจะเลือกตัวแปรทั้งหมดมาวางนะคะ แล้วลองติ๊กถูกดูค่ะ หลังจากนั้นลองกดรันดูนะคะ ค่ะ เมื่อรันเสร็จแล้วลองกด Visualize ดู ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็จะแสดงว่าลูกค้าที่มีอายุเท่านี้ มีรายได้เท่านี้ แล้วก็มีคะแนนจากห้างสรรพสินค้าเท่านี้ จะตกอยู่ในกลุ่มที่เท่าไหร่ค่ะ และตรงนี้ก็คือแสดงระยะห่างระหว่าง center ของกลุ่มต่างๆนะคะ จะสังเกตได้ว่าข้อมูลจะตกอยู่ในกลุ่มที่มีระยะห่างที่น้อยที่สุดค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นวิธีการของ Hierarchical ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้อง import โมดูลใหม่เข้ามาก่อนค่ะ โดยคลิกเครื่องหมายหมวกด้านล่างซ้ายนะคะ เลือกคำว่าโมดูลค่ะ แล้วก็พิมพ์ เมื่อเจอโมดูลที่เราต้องการ import นะคะ กด import โมดูลตรงนี้ค่ะ โดยโมดูลที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็จะอยู่ภายใต้คำว่า Custom ตรงนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ลากโมดูลที่ชื่อว่า Select Column in Dataset มาก่อนค่ะ เชื่อมโมดูล Dataset ตรงนี้นะคะ เข้ากับ Select Column in Dataset ที่เราลากเข้ามาใหม่ค่ะ แล้วก็เลือกตัวแปรทั้งหมดมานะคะ ยกเว้น Customer ID ค่ะ ติ๊กถูกนะคะ หลังจากนั้นเราจะเพิ่มคอมเมนต์นะคะ คลิกขวาที่กล่องโมดูลนะคะ แล้วก็เลือก Edit Comment ค่ะ พิมพ์คอมเมนต์ที่เราต้องการลงไปนะคะ หลังจากนั้นลองกดรันดูค่ะ ถัดมานะคะ ก็ลากโมดูลที่ชื่อว่า Hierarchical Cluster มาค่ะ ลากเส้นเชื่อมระหว่างโมดูล Select Column in Dataset ตรงนี้นะคะ กับ Fit Hierarchical Cluster ค่ะ ในที่นี้นะคะเราจะกำหนดพารามิเตอร์นะคะเป็น number of cluster นะคะจำนวนกลุ่มเป็น 3 เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ method เลือกเป็น complex ต่อนะคะ หลังจากนั้นลองกด run เพื่อประมวลผลดูค่ะ เมื่อรันเสร็จแล้วลองคลิกขวาที่โหนดนะคะของโมดูล Fit Hierarchical Cluster ค่ะ แล้วก็เลือก Visualize ดูค่ะ ค่ะ ผลลัพธ์ก็จะออกดังนี้นะคะ ก็คือเพศนี้ อายุเท่านี้ รายได้เท่านี้ มีคะแนนเท่านี้ จะอยู่ในกลุ่มที่เท่าไหร่ค่ะ โดยที่กลุ่มส่วนใหญ่นะคะ จะตกมาที่กลุ่มแรกอยู่ 126 ของ Customer ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับการทำ Cluster Analysis บน Microsoft Machine Learning Studio Classic ค่ะ ขอบคุณค่ะ